สวัสดีค่ะทุกคน Asskyly Vlog วันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปตะลุยกินของอร่อยกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเกี๊ยวซ่าสุทธิสารแล้วนะคะ นี่ร้านของเขาก็มีเมนูให้เลือกเยอะแยะนะทุกคน ได้ของแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรากลับไปกินที่ห้องกันค่ะ ตอนนี้เราแวะมาซื้อชาเขียวกันนะทุกคน นี่ร้านนี้เลย นี่ร้านนี้ นี่ได้ของเยอะแยะเลยทุกคน เดี๋ยวเรากำลังจะไปกินกัน มาแล้วทุกคนเกี๊ยวซ่าแสนอร่อยของเรา นี่ อู้หู นี่อันนี้เป็นแท่งยาวเลย แล้วก็มีอันนี้ให้เราดิฟ สองรสด้วยกัน นี่น่ากินไหมทุกคน นี่เกี๊ยวซ่า อันนี้เป็นเกี๊ยวแท่งชีสนะคะ นี่วันนี้เราเป็นสั่มตำยำยั่วนะคะ อันนี้เป็นตำตีนไก่นะ แล้วก็ปลาดุกแล้วก็ข้าวเหนียว นี่ทุกคนตำตีนไก่ของเรา แซ่บๆมา มาเดี๋ยวเรามากินกัน